2564 ที่จะเป็นงบปีงบประมาณใหม่เนี่ยประมาณ 2,500 หลังเนี่ย พวกเราก็ไปคอยเข้าคิวกันก็แล้วกันนะฮะ ก็บอกว่าก็ถูกเชิญชวนอย่างนั้นแล้วเมื่อเช้าก็มีผู้ที่สรุปมา2รายนะฮะอันนั้นอย่าลืมเอาที่เอาบัตรประชาชนและที่อยู่อะไรให้ทางเจ้าหน้าที่ฝากไปให้ถึงปกนะเราขอเข้าคิวแรกเลยนะครับ
กรมอะไรฮะคุณวิทยาพรนี่อยู่กรมอะไรนะ
อันนั้นก็เป็น อยู่กรมพกไงครับเขาเป็นเจ้าของเรื่องเลย นะครับ ครับตรงนั้นก็เป็นส่วนแรก นะแล้วส่วนที่สองเนี่ยซึ่ง พวกเราเนี่ย ก็ พูดกันมาตลอดเวลาผมได้ยินมาตลอดเวลาเท่าที่อยู่สภาคนพิการเนี่ย ก็นี่แหละก็รอบกเนี่ยก็เข้าคิวเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงคิวสักทีนะครับ แล้วก็ 20,000 เนี่ยจะพอไหม นะเป็นแสนก็ยังไม่พอเลยอะไรทำนองนั้นนะฮะ แต่นี้ก็มีแหล่งที่นอกจากจะ พกที่เราจะไปขอเข้าถึงสิทธิ์ได้เนี่ยแล้วมีเงินมากมายเลยนะแต่ขอเข้าไปให้ถูกจุดเนี่ยก็คือทางผอ.วีระชัย นะเมื่อเช้านี่ชื่อเล่นท่านชื่อผอ.อึ่งนะจำง่ายๆ นะชื่อเพราะว่าของท่านก็คืออะไรวริยาพรนะฮะ แล้วผอ.วีระชัยที่มาจากสปสช.เนี่ยก็บอกว่านอกจากเนี้ยมันมีแหล่งเยอะมีกองทุนหลายกองทุนเลยกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ก็เมื่อกี้ทางกลุ่มย่อยก็ได้สรุปไปบางส่วนนะตรงเนี้ยก็ บอกว่าเนี่ยมีเงินเยอะแยะที่จะเข้าถึงสิทธิ์เนี่ยแต่ต้องผ่านองค์กรนะฮะเข้าไปด้วยส่วนตัวเนี่ยไม่สำเร็จนะก็ต้องผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์หนึ่งของการประชุม สัมมนาครั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อพวกเราที่เข้ามาเนี่ยเป็นตัวแทนถือเป็นเสมือนตัวแทนองค์กรเนี่ยเอาข้อมูลที่ท่านมาได้รับเนี่ยไป สู่องค์กรของท่านนะฮะแล้วก็ไปเผยแพร่ว่าตรงเนี้ยถ้าจะทำเนี่ยก็ให้องค์กรของท่านผู้นำองค์กรของท่านเนี่ยหัวของท่านเนี่ย ทำซึ่งก็มีผมเข้าใจว่ามีผู้นำองค์กรบางองค์กรเนี่ยก็นำหน้าไปแล้วอะนะยังไม่ได้มาฟังสสช.เนี่ยมีเงินที่กทมเนี่ย เยอะแยะเลยนะอันนี้ส่วนของกรุงเทพนะถ้าส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นอบต.อบจ.ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งต้องไปในนามขององค์กรนะเราอย่าไปตัวเองเราไปรวมตัวกันนะแล้วมาถึงส่วนของวิชาการเนี่ย นะก็มีผังซึ่งเห็นมีหลายคนไป ได้ถ่ายไปแล้วเนี่ยก็คือเนี่ยไอ้เรื่องของนโยบายเนี่ยเราก็บ่นไปบอกว่ารัฐไม่ช่วยงั้นช่วยอย่างนี้เนี่ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีนโยบายเงินก็มีแล้วแต่เงินมันมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถูกนำไปใช้เนี่ย เราคนพิการนะท่านถึงมีสองทางบอกนโยบายเนี่ยมันก็คือทางลงนะนโยบายเนี่ยมีเงินแล้วในผังตรงนั้นนะมีข้อมูลมีอะไรแล้วเนี่ยจะเติมเต็มยังไง ก็คือส่วนที่ของคนพิการทั้งหลายเนี่ยอันเนี้ยคนพิการก็ต้องออกแรงเข้าไปแล้วก็ไปสร้างเครือข่ายเนี่ยไม่ไป สร้างเครือข่ายให้ได้ก็คือมีพยาบาลมีช่าง มี อะไรอีกมี ผู้ใหญ่บ้าน นะนักพัฒนาสังคมอะไรทั้งหลายเนี่ยตรงเนี้ยไป สร้างเครือข่ายของเขาเนี่ยแล้วพยายามทำเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ ทำโครงการเข้าไปหาอบจ.หรืออะไรเนี่ยเพื่อเข้าไปหาแหล่งเงินซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่มาของสปสช.เงินพันกว่าล้าน ทางกาฬสินธุ์ยกตัวอย่างมาบอกมี20 ล้านตอนนั้นดีใจจะตายอยู่แล้ว นะเราคนกรุงเทพเนี่ย มีตั้งพันกว่าล้านแต่ไม่ถูกนำไปใช้เนี่ยตรงนี้เนี่ย เราจะไปเอาออกมาใช้ได้ยังไงเนี่ยนะฮะ อย่าไปลำพังตัวเองมันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปในนามขององค์กรนะแล้วก็มาถึงช่วงภาคบ่ายตามที่เราได้ยินเนี่ยทางของกลุ่มเนี่ยซึ่งผลการสัมมนาวันนี้เนี่ย ทาง กลุ่มทำงานเนี่ยก็จะไปสรุปอีกทีนะซึ่งตรงนี้เป็นผลงานที่เราจะต้อง นำ ไปเสนอเจ้าของเงินเขาอะที่มาจัดตรงเนี้ยนะ เงินตรงเนี้ยเราก็ได้ใช้ไม่มากเป็นตัวอย่างนึงใครจะไปทำเนี่ยเวทีเนี่ยเราใช้เงินไปแสนกว่าบาทเอง นะก็ขอแล้วขออีกกว่าจะได้ทำเนี่ยนะฮะไม่ถึงล้านนะ บางทีเป็นล้านเนี่ยอนุมัติวันเดียวนะฮะง่ายอันนี้เราขอมา 3-4 รอบโดนเข้าแล้วเข้าอีกเนี่ยแสนกว่าบาทเนี่ย ขอแสนกว่าบาทเขาบอกน้อยไปให้ทำเป็น200,000เปลี่ยนไป200,000ทำไปทำมาเจอโควิดอีกเจอโควิดเดียวมาก็มาลดเหลือ100,000ในที่สุดเนี่ยก็ขอเหมือนตามที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่ต้นซึ่งเราก็ไม่ต้องการอะไรมากต้องการให้พวกท่านเนี่ย เป็นตัวแทนของเราเนี่ยเอาข้อมูลวันนี้เนี่ยพวกวิดีโอทั้งหลายที่เมื่อเช้าถ่ายเนี่ยถ้าต้องการเนี่ย เดี๋ยวมา มีก๊อปอะไรจะก๊อปวันนี้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าไม่ทันตรงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็วันหลังมาก๊อปก็ได้เอาไปเผยแพร่ว่าตรงนี้แหละเป็นโมเดลของการที่จะปรับที่อยู่อาศัยของคนพิการ นะและเรื่องตรงนี้เนี่ยโมเดลเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมาทุกอย่างเนี่ยโมเดลเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยมันถึงคนพิการจริงๆนะครับ นะถึงคนพิการจริงแล้วไม่ได้เป็นเรื่องฝันด้วยเงินก็ไม่ได้ใช้เยอะขอให้สร้างเครือข่ายได้ถูกต้องและทำโมเดลได้ถูกต้องเนี่ย ไปถึง ตรงนั้นเนี่ยก็จะใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำ นะแล้วเราจะนำเสนอต่อไปผลเป็นผล ที่ท่านได้ให้ความเห็นมาตรงนี้เนี่ยนะฮะครับ อันนี้ก็มาถึง จุดสุดท้ายนะครับก็จะขอเรียนเชิญท่าน ประธานสภา คนพิการทุกประเทศแห่งประเทศไทย คุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุลมาช่วยกล่าวปิด ครับจริงๆต้องการเชิญท่านมากล่าวแต่พอดีเมื่อเช้าท่านเปิดภารกิจติดภารกิจนะก็เลยขอเชิญมาปิดแทน
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์เจริญมากนะครับพอดีเมื่อเช้าจะมาแล้วที่ติดภารกิจก็ไม่ได้ก็เรื่องสวัสดิการพวกเรานี่แหละนะครับเรื่องสลากกินแบ่ง นะครับเมื่อกี้ก็โทรเช็คข้อมูลแล้วว่ายังอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลกันอยู่เลยนะครับเพิ่งจะสลายตัวเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็คือเราก็
ถ่ายรูปเดี่ยวๆก่อนในกล้อง
นะครับ คือสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันเขียนมาชัดเจนแหละ แต่ถามว่าทำไมเราไม่ได้ ทำไมเราเข้าไม่ถึงนะครับเรารวมกลุ่มกันเฉยๆอย่างเดียวยังไม่พอนะครับเมื่อกี้พี่สมศักดิ์ทางเกียรติพูดถึงนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับข้อที่หนึ่งคือเรื่องความโปร่งใส ในการที่เรารวมกลุ่มทำองค์กรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเอกสารอะไรต้องทำให้มันดีนะครับพอเราได้ครั้งแรกมาแล้วปรากฏว่าพอเราทำเละเทะไอ้ครั้งต่อไปมันก็ไม่ได้นะครับต่อไปนี้เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับองค์กรเราจะต้องหนึ่งโปร่งใสสองมีส่วนร่วมนะครับอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยสมมุติมาเป็นกรรมการเนี่ยนะครับประธานเลขาเหรัญญิก จะต้องรู้เรื่องโครงการรู้เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเนาะมันจะได้โปร่งใสชัดเจนแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเสนอที่กองสลากก็เหมือนกัน เอ๊ะเราก็สงสัยนะว่า ท่านสงสัยไหม นะสลากออกจากกองสลากมาเนี่ย70 บาท 40 สตางค์ แต่พอเราขายหมดไปแล้วเราจะไปซื้อใหม่เนี่ย มันปาไป85 บาท 90 บาท นะครับแล้วไปซื้อกันที่ไปรษณีย์เนี่ยซื้อเหมือนหุ้นเลยนะครับ คนที่รับไปเสร็จปุ๊บใครจะขายเท่าไหร่ตอนนี้ นะเห็นไหมครับ แล้วคนพิการเราอยากจะเข้าถึงนะครับเรื่องอาชีพเนี่ยก็เข้าถึงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะผมอยากให้พวกเรานะร่วมกลุ่มกันเมื่อเช้าไปเป็นพันคนนะครับถือว่าชื่นใจมากนะครับเพราะว่าคนพิการเราที่ไปร่วมกลุ่มกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ยังขนาดทำงานแบบนี้นะก็ยังมีคนมาต่อว่าเหมือนกันว่าเอ๊ะเนี่ยทำเสร็จแล้วผู้นำองค์พิการก็เอา โควต้าไปทั้งหมดจริงไม่ใช่นะครับที่เราเรียกร้องทั้งหมดเนี่ย
เชิญ
มันมีทั้งสองส่วนนะครับส่วนที่จองนะครับกับส่วนที่เป็นโควต้าเป็นขององค์กรเราได้เสร็จเราก็ไปแจกจ่ายกับพวกสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ แต่ละกลุ่มนะครับที่ได้ไปแล้วเราก็แจกจ่ายให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนเดี๋ยวนี้มันมีทั้งไลน์ทั้งอะไรมันสามารถโชว์ได้หมดว่าใครได้ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีได้เงินไปยังไงนะครับเราทำแบบเปิดเผยแบบนี้หมดมันก็จะไปได้นะครับ
ป้ายก็ติดป้ายไม่เป็นไร ไม่เอาเนี่ยให้เป็นบรรยากาศ ข้างๆรูปอะไรนะ
ส่วนข้อที่3อยากจะแนะนำก็คือเป้าหมายนะครับอย่างที่เราทำเรื่องสิ่ง
บังโต๊ะบังอะไรก็ไม่เป็นไร
ปรับสภาพที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับตอนผมมาใหม่ๆเนี่ยผมเอ๊ะ มันมีเงิน 20,000 นะครับทำไมคนพิการทำไมเข้าไม่ได้นะครับข้อแรกที่ผมรู้คือหนึ่งเรื่องความรู้ นะครับชาวบ้านทั่วๆไปถามว่ารู้ไหม ว่ามีสวัสดิการตัวนี้ส่วนใหญ่ไม่ทราบนะครับ แล้วตอนนี้เขากำลังจะปรับนะครับเป็น 30,000 เป็น 50,000 สำหรับสร้างบ้านหลังใหม่อยู่นะครับผมไม่แน่ใจตอนนี้ระเบียบมันได้หรือยังนะครับ
อะไรนะ
อันสำคัญสุดคือเราสร้างเป้าหมายเราองค์กรเป็นผู้นำนะครับ เราเป็นนับดูเลยว่าปีนี้เราจะตั้งเป้าเท่าไหร่เมื่อกี้ 2,500 หลังใช่ไหมครับ เราอยากได้สักกี่หลัง นะครับ สมมติคุณพกนะครับ อยากได้ทางนนท์เนี่ยนะครับ ตั้งไปเลย ปีนี้ 20 หลัง พวกเรา แล้วเสร็จแล้วเราก็ไป นะครับ ลงไปสำรวจ ลงไปดู ไปถ่ายรูป ไปทำอะไร เราต้องช่วยเขา คำว่าศูนย์บริการเนี่ยนะครับ ถ้ามันจะเป็นจริงได้เนี่ยนะครับ ถ้าเรารอว่า เอ๊ะ ทำไมถึง เมื่อกี้สักครู่ท่านหนึ่งมาพูดบอกว่า อยากให้เราเนี่ยนะครับ เอาเงินมาที่ศูนย์เลยได้ไหม อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ แต่แล้วทำยังไงถึงให้เขาไว้วางใจเรา นั้นเราก็ต้องทำมาตรฐานองค์กรให้ได้ นะครับ ก็มีหลายชมรมก็ไม่ยอมทำมาตรฐานองค์กร นั้นเราก็ต้องขึ้นไปถึงมาตรฐานองค์กรให้ได้ก่อน แล้วพอไปถึงปุ๊บมันก็จะเป็นศูนย์บริการ พอจากศูนย์บริการเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อนะครับ มันมีทางให้เยอะแยะเลย เป็น SE ก็ได้ Social Enterprise ก็ได้นะครับ มันสามารถที่จะทำได้ 70-30 นะครับ 30% นะครับ ถ้ากำไรเราส่งเข้ามาที่ช่วยสังคมได้ นั้นเนี่ยเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนเนี่ย การเดินทางเส้นทางเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาประชุมกันสัมมนากันเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากให้เรามีพลัง มีความคิดนะครับ มีแนวคิดในการที่จะกลับไป แล้วไปทำยังไงให้มันสำเร็จให้ได้นะครับ แล้วความสำเร็จแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยอย่างคุณสมชายเนี่ยนะครับ จะโทรคุยกับผมอยู่เรื่องเดียวเรื่องลอตเตอรี่นะครับ เพราะท่านอยากให้ นะครับ ให้ทุกคนเข้าถึงนะครับ เพราะมันออกต้องเท่าไหร่100 ล้านฉบับ นะครับ แต่องค์กรทั้งหมดเนี่ยที่ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200,000 ประมาณ 300,000 กว่าเล่มเอง แล้วที่เหลือเนี่ยอีกต้องกี่ล้านนะ ทำไมเราเข้าไม่ถึงอ่ะ นะครับ แล้วใครมันเข้าถึง นะยี่ปัวใช่ไหม <laughs> รัฐมนตรีมั่งราชการมั่งโอ้โหเข้าไปเสร็จแล้วไม่ได้เป็นคนขายจริงอ่ะนะครับ ผมว่าถ้าเขา เข้าใจตรงนี้จริงๆนะว่า นะครับ ว่าคนพิการได้ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ มันเหมือนเป็นหนึ่งอาชีพเลยนะ ถ้าอาชีพหนึ่งเนี่ยถ้าคุณขายสัก10 เล่มเนี่ย นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับงวดหนึ่งคุณจะได้เท่าไหร่ นะครับ สมมุติได้5 เล่มเนี่ยงวดหนึ่งก็ได้ 4,000 ละ2 งวดก็ 8,000 นะครับ ถ้ารวมที่เขาให้ทิปเราด้วยก็ประมาณสัก 10,000 ได้ละอยู่ได้เลยนะสบายเลยนะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการที่เราจะเป็นสวัสดิการอันหนึ่ง สวัสดิการอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนะนอกจากเรื่องปรับสภาพแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยววันที่1 ตุลาเนี่ยเขาจะเริ่มนับจำนวนคนละเรื่องการจ้างงานคนพิการนะครับ มาตรา 33 และ 35 ทำยังไงเขาไม่ส่ง 34 ให้ได้ นะเป้าหมายเราคือตรงนี้ เราต้องไปพูดประสานประกอบการให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าคุณส่ง 34 เนี่ยเงินมันไม่ถึงพวกเรานะครับ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เจริญพูดถึงนะครับ เรากว่าจะได้เงินมาสักเนี่ย100,000ยากไหม โอ้โหยากมากเลยกว่าจะทำโครงการกว่าจะอะไรมันอ้อมไปอ่ะแต่ถ้าคนพิการนะครับไปติดต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีน้องไมอามี่ใครรู้จักไหมที่เป็นดาวน์ซินโดรมเล็กๆเนี่ยแกก็มาฟังแบบพวกเราอย่างนี้แหละ แล้ววันนี้แกก็ได้เงินไปละ ยังไม่ได้เงินไปเดี๋ยวไปทำสัญญาก่อนนะครับช่วงนี้ทำสัญญาเดี๋ยวเขาจะจ่ายประมาณมกราคมกุมภาพันธ์มีนา ได้100,000 100,000เท่าไหร่นะ 12,420 บาท ท่านต้องตั้งเป้าแบบนี้นะ กลับไปวันนี้แล้วทำยังไงที่ให้ได้งานมาตรา33หรือ35นะครับได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะท่านได้เดือนเป็นแสนนะคิดดูแล้วกันนะแล้วทำงานไม่กี่วัน นะครับในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย นะครับ ตอนนี้ท่านอยากได้อาชีพนะครับหลายคนเมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับแม่น้องภูมิคนหนึ่งก็เป็นดาวน์ซินโดรมเหมือนกัน นะครับ เขาทำอาชีพติดตั้งกระจกอลูมิเนียมอยู่แล้วเขาก็เอาอาชีพนี้เสนอโครงการไปที่บริษัทธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยก็ให้เงินคนมา 112,420 บาท มาซื้อเครื่องตัดต่างๆเดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะเปิดขยายกิจการมากขึ้นแต่เดิมเคยทำอยู่ใน ห้องพักเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้มาเช่าตึกใหญ่ๆติดถนน ได้เห็นไหม หรืออย่างเนี้ยพี่ปุ้มผมไปที่ไหนชอบยกตัวอย่างพี่ปุ้มยกลุกขึ้นยืนนิดหนึ่งครับที่ผม ขาวๆเนี่ยตบมือให้หน่อยครับ อายุเยอะขนาดนี้ นะครับ มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมน้องขมิ้นเหมือนกัน นะครับก็มาฟังบรรยายแบบนี้แหละครับแล้วก็ติดต่อไปที่บริษัทอีซูซุ นะครับตอนนี้เป็นเวลา ปีนี้ปีที่5แล้วเนาะ ปีที่5แล้วนะครับได้ทุกปีนะครับปีละแสนกว่าบาทแสนกว่าบาท คิดดูดิ นะครับถ้าครบ10ปีได้1ล้านแล้วนะครับปีแรกเขาทำโครงการเลี้ยงปลา สลิดใช่ไหมปลาสลิดอย่างเงี้ยครับก็เอาเงินมาซื้อปลาสลิดซื้ออาหารแสนกว่าบาทเนี่ยมันลงไปเลยพอปีที่2ก็ทำโครงการปลูกผัก ใช่ไหมปลูกที่3ก็เขาก็เนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยเลยโครงการแล้วแต่เราเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองคิดแบบนี้ดูนะครับแล้วรีบไปเสนอดูบริษัทต่างๆเยอะแยะเลยนะ ที่เขายังส่งเงินมาตรา34อยู่หรือแม้แต่ทำ35เนี่ยพอปีนี้เขาจ้างคนนี้พอปีหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้ นะครับโอกาสทองของคนพิการมีเยอะเลยนะครับ ขอให้เรามีบัตรคนพิการเท่านั้นเองนะครับโอกาสของผู้ดูแลก็มีเยอะ นะครับเพราะว่าการจ้างงานมาตรา35เนี่ยมันให้โอกาสทั้งผู้ดูแลและคนพิการ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราแบบนี้นะครับ งั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหนึ่งที่นะครับการสัมมนาอาจจะไม่ได้เจอกันง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือ no touch ก็คือห้ามแตะต้องกันถูกไหมเราจะต้องอยู่ระยะห่างกัน เดี๋ยวนี้เวลาเราจับเงินกล้าจับไหมผมเจอคุณยายคนหนึ่งรับเงินเสร็จแล้วต้องเอาสเปรย์ฉีดเงินกว่าจะเอาเงินใส่กระเป๋าได้ นะครับบางคนเอาไปต้มน้ำเลยนะกลัวจับกลัวติด โควิดใช่ไหมNo move นะครับ no move หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยขยับขยายไปไหนนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างตอนนี้ที่เราอยู่บ้านเนี่ยลองศึกษาดู ลองเปิด YouTube ดูจ้างงานมาตรา33 35เขาทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เงินตรงนี้กลับเข้ามานะครับสวัสดิการตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เยอะ นะครับมากกว่าที่ปรับสภาพที่อยู่อาศัยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็นะครับ วันนี้พอดีไม่ได้มาเปิดงานก็เลยอยากขอมาปิดงานนะครับ จริงๆแล้วมีหลายงานนะครับ ที่วันนี้ผมสักครู่นี้ก็ไปคุยกับนะครับ ท่านสสท่านหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมานี่นะครับ พร้อมด้วยอาจารย์ชูศักดิ์นะครับ ก็จะคุยเรื่องเนี่ยหลักประกันสปสช.นี่แหละนะครับ เงินที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงอยู่ว่ากทมเนี่ยเป็น 1,000 ล้านเนี่ยไม่ได้ใช้กันเลยนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรนะครับ พวกเราจะเข้าถึงให้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็มาศึกษากันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ก็ใช้ซูมใช้อะไรพูดคุยกันนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีกำลังใจนะครับ การสัมมนาเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เป็นสัมมนาแบบนี้ใช้เงินน้อยๆนี่แหละ นะครับ กลุ่มเล็กๆ ไม่ต้องมากนะครับ แต่มันได้ พลังใจนะครับ ได้ความรู้ ได้แนวคิดเอาไปทำที่สำคัญที่สุด หลังจากฟังวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ฟังไปเล่นโทรศัพท์ไปเนี่ย แต่ขออยากให้กลับไปแล้วปฏิบัติธรรม นะครับ ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ตั้งเป้าหมายชัดเจนนะครับ แล้วทุกท่านจะสำเร็จนะครับ สวัสดิการต่างๆ ที่เขาทำไว้ให้เราหมดแล้วเนี่ยนะครับ ผมมาศึกษาแล้ว เราไม่ต้องรอรับเงินบริจาคที่ไหนเลยนะครับ เอาสวัสดิการอย่างเดียวเนี่ยท่านอยู่ได้สบาย ผมบอกให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินกู้
เขาไม่น่า
เห็นไหมครับ นะล่าสุดเนี่ยมีเมื่อวานผมก็ใช้บริการของน้องช่อแก้วนะครับ ร้านอะไรนะ ครัวช่อแก้วเนี่ยเขาก็กู้เงินตั้ง120,000นะครับ ไปทำร้านอาหารทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดจากการโควิดเนี่ยนะครับเขาก็ไม่สามารถไปทำงานได้นะครับ เพราะว่าทำอยู่การบินไทย ก็เราปรับนะครับ ตอนเนี้ย โควิดมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องมองมุมมองใหม่นะว่า เขาให้เราหยุดคิด นะครับ อะไรที่เราคิดว่า มันไปเร็วๆเนี่ยแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ยเราลองมาช้าลงดูนิดนึงนะครับ มันอาจจะมีแนวทางใหม่ๆที่ทำพอหลังจากโควิดผ่านไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ เนี่ยกู้เงินก็สามารถที่จะทำให้เรารอดจากตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้กู้ฉุกเฉิน10,000ก็กำลังออกระเบียบอยู่ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน
มีแต่ไลน์
นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เป็นสวัสดิการอีกตัวหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไลน์ที่สภาคนพิการไง
มีเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราไปศึกษาจริงๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ย
แกอยู่ในไลน์แกอยู่ในไลน์กรรมการ
นะครับ กองทุนการศึกษาสปสชเนี่ยมีเงินให้เราใช้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับในกลุ่มที่เรารวมกลุ่มกันนะครับ
มันยัง ส่งเข้ามาอยู่ในไลน์กรรมการ ใน BTH
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็อยากให้กลับไปแล้วตั้งเป้าหมายแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเรามานั่ง
BTH อำนวยการ แกอยู่
คุยกันนะครับ มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าใคร อยากพูดคุยหรือทักทายอะไรกันได้ก็นะครับ ในกลุ่ม Facebook ในกลุ่มอะไรพวกนี้เรามีกันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะสภาคนพิการ เดี๋ยวเราจะมีการจัดงานนะครับ วันที่ 17 เนาะ 17-18 ตุลาคมครับ สมัชชาของสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย นี่ก็ถือเป็นโอกาสดีนะ
อ๋อ
รู้ว่าไปจัดที่ใบหยก
แม่งจัดง่ายๆไม่ได้หรอก
นะครับเพราะว่าปกติแล้วใบหยกแพงมาก
หาที่จอดรถยากใช่ไหม
ตอนนี้ นะครับ โรงแรมแพงๆนะ ไปนอนได้เลยนะ พวกเชอราตันพวกอะไรต่างๆอย่างนี้ถูกมากระดับ
เดี๋ยวถ้ามาอย่างงี้ ดีเหมือนกันผมนั่งเรือไป
พันกว่าบาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมว่าเรามองในมุมที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดนั่นได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอปิดการประชุมสัมมนาครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ ยวเชิญถ่ายรูปหมู
ค่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ เป็นหลักฐานเนอะว่าทุกท่านได้เข้ามาร่วมการสัมมนานะคะแล้วก็ได้กลับไปขับเคลื่อนงานด้วยกันนะคะ
อาจารย์เดินไปในหนูจะได้
ค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยว
ถ่ายไลฟ์จะได้หยุด
ค่ะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
เนี่ยตรงนี้เลยครับวีลแชร์อยู่ข้างหน้า
<laughs>